เอา จะไปช้อปปิ้งที่ไหนอะ Tao
กลับบ้านครับครู
กลับบ้าน
ครับ
แล้วจะกลับมาโรงเรียนกี่โมงอะ
ไม่กลับนะครับ
ฮะ ทำไมอะ
คือผมต้องไปช่วยคุณพ่อขายของที่บ้านครับ
แล้ว ทำไม Tao ไม่เรียนให้จบซะก่อนนะแล้วค่อยไปอะ
คือที่บ้านไม่มีตังค์ส่งให้เรียนต่อครับ ผมว่าจะไปลาคุณครูพอดีเลยครับผม ขอกราบขอบพระคุณคุณครูมากๆนะครับ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา
เออ ไหนๆถ้าจะไปแล้วนะ Tao น่าจะไปลาเพื่อนก่อนนะ ตอนนี้คงอยู่ในห้องซ้อมกันนะ
ครับ
ไป โชคดีไว้
โอ้ยเมื่อยแขนชงไม่ได้แล้วเนี่ย
เล่นฮูลาฮูปจนเอวคอดแล้วเนี่ย
คนล้างมาแขน
เอาว่าไงทุกคน ท่าทางเหนื่อยมากนะเนี่ย พี่นวดให้ปะ
เอา
นวดปะเอาเก้าอี้มานั่งเลยพี่นั่งเลยมา
นวดจริง
อย่าแหลมนั่งเลยเร็ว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  เฟรมมานั่งเร็วเร็วเร็วมา จอยมา จอยก่อนแล้วกัน โหคอแข็งเชียว ท่าทางจะเครียดน่าดูนะ
กินไม่เป็นนะ
พักตรงนี้
ดีกว่า หยุดและพักให้คลายหายเหนื่อย สายลมไว้ โชยเอื่อย เหนื่อยให้คลายได้แรงกลับคืนเหมือนเดิม เพราะทางนั้น ไกลอยู่ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกล เท่า ไหร มีเรื่องราวมากมาย ที่ยังคอยให้เราเข้าไป พบเจอ ที่ตรงนี้นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้นอนสบาย พักผ่อน ลมไม่แรง แสงแดดไม่ร้อน มีฟ้าเอาไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ พักตรงนี้ ดีกว่า เหนื่อยมันนานกับความสับสน วุ่นวาย นอนเถอะนอนให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ที่ตรงนี้ นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้นอนสบาย พักผ่อน ลมไม่แรง แสงแดดไม่ร้อน มีฟ้าเอาไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ พักตรงนี้ ดีกว่า เหนื่อยมันนานกับความสับสน วุ่นวาย นอนเถอะนอน ให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ตื่นขึ้นมาแล้วแรงกลับคืน ยืนแล้วเดินต่อไป ตามทาง
เอ้า Tao จะไปไหนอ่ะ
กลับบ้าน
โอ้ย
กลับบ้านทำไม
Tao ไม่คิดจะไปลากันหน่อยเหรอ หืม ไม่มีครูคนไหนหรอกนะ ที่ไม่อยากเห็นศิษย์ตัวเองได้ดี เธอไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ อยู่มันที่นี่แหละ ครูใหญ่กับครูทุกคน ตกลงกันแล้วว่าจะลงขันเลี้ยงพวกเธอเอง ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น อยู่มันที่นี่ เอามาพาเพื่อนเข้าห้องเข้าบ้านกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไปลูกไปกลับบ้าน
กินตำส้มไอ้กินตำส้ม
ไปไปไป มานี่ดีกว่าเด็กๆมานี่มา
พี่จะกลับบ้านไหมอ่ะ
มา เร็ว อ่ะ
กลับบ้าน
เงียบสิ คุยกันอยู่ได้มันเป็นยังไงนะเนี่ยฮะทุกทีเลย จะดีจะดีด้วยก็เอาอีกแล้ว เงียบสักแป๊บหนึ่งจะได้ไหม ฟังไว้นะลูก อยากจะทำอะไร อย่างที่เคยคิดไว้ แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพัง แบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะระอา ท่านหลายดวงใจ ช่วยกันฟันฝ่า หันหน้ากันมา แล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่ หากฝันจะไกล ก็ไม่ท้อ จับมือไว้ ไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเดินทางไกลอาจจะดูคดเคี ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ห่างไกลก็ไม่กลัวแม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้จับมือไว้แล้วไปด้วยกันเหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไปทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ถ้าเราร่วมใจจุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้ แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ อยากในใจคงแต่ระอา ใจช่วยกันฟันฝ่า จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัวแม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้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  ก็คงไม่เกินมือเรา เอาละ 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 ใจร่มๆกันหน่อย Tao
ครับ
ไม่ใช่เธอ Tao มานี่ลูก ไปฟังคอมเมนต์ ไม่ต้องกลัวนะ พวกเรา จะอยู่เป็นกำลังใจให้เธอที่นี่ ครูจะไปส่ง commentator คะ กรุณาคอมเมนต์ค่ะ เอาสิคะ ครูเล็กอยู่ตรงนั้นค่ะ กรุณาด้วยนะคะ